หวงเฉียนจอวินก้มหัวลงยอมรับและไม่คิดจะอธิบายอะไร สีหน้าซูอี้อ่อนลงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคำครั้งนี้ข้าจะละเว้น หวงเฉียนจอวินที่กำลังรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงเมื่อได้ยินประโยคดังกล่าวพลันโล่งใจก่อนแสดงความสำนึกโดยกล่าวว่า พี่ซูอย่าได้ห่วงข้าไม่กล้าทำเกินเลยอีกแน่นอน เนี่ยเป่ยอหูที่อยู่ด้านข้างถอนหายใจหวงอวินชงนับเป็นจิ้งจอกเฒ่าที่รู้จักเคลื่อนไหวอย่างชาญฉลาด ตราบเท่าที่ลูกชายของเขาติดตามคุณชายซูมีหรือที่เขาจะไม่กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต ไว้เมื่อใดพบเจอเนี่ยเถิงข้าจะต้องให้เขาใกล้ชิดคุณชายซูเช่นกัน เนี่ยเป่ยอหูลอบคิดในใจ จากนั้นเขาประสานมือด้วยความหวั่นเกรงและกล่าวคำคุณชายซูท่านเจ้าเมืองเตือนท่านไม่กี่วันก่อนว่าเรื่องของท่านก็คือเรื่องของท่านเจ้าเมืองท่านวันนี้อยากให้ข้าจัดการเรื่องนี้เช่นไร เหวินเจี้ยหยวนเป็นบุตรชายของเหวินฉางชิงส่วนซูอี้เป็นบุตรเขยของตระกูลเหวินทว่าครั้งนี้เกิดเหตุนองเลือดขึ้นแล้วหากจัดการเรื่องนี้อย่างเหมาะสมไม่ได้อาจทำให้เกิดเหตุหายนะ แต่ก่อนที่ซูอี้จะตัดสินใจเหวินเจี้ยหยวนรีบฝืนลุกขึ้นและหันมาคุกเข่าขอขมาซูอี้ร้องขอความเมตตาด้วยเสียงอันดัง ซูอี้ข้าผิดไปแล้วข้าผิดไปแล้วข้าไม่กล้าอีกแล้วได้โปรดปล่อยข้าไปข้ารับปากว่าเรื่องนี้จะไม่แพร่งพราย เหวินเจี้ยหยวนตัวสั่นสีหน้าดูหวาดกลัวไม่ว่าเขาจะโง่งมถึงเพียงใดเขาก็รู้มากพอเมื่อทราบว่าสถานการณ์ตอนนี้เลวร้ายท่าทีจึงแปรเปลี่ยนโดยทันที แต่แล้วเหตุการณ์ที่เกินผู้ใดคาดคิดก็บังเกิดขึ้นอย่างฉับพลัน หวงเฉียนจอวินที่ยืนอยู่ด้านหลังจู่ๆก็ก้าวเท้าออกมาก่อนจะดึงมีดสั้นที่ปักคาหลังเหวินเจี้ยหยวนออกอย่างรุนแรงและแทงสวนกลับเข้าไปอีกครั้งกลางหลังตัดขั้วหัวใจเหวินเจี้ยหยวนอย่างไม่บอกกล่าว สวบมีดสั้นคมกริบทะลวงร่างของเหวินเจี้ยหยวนจนปลายมีดทะลุออกมาตรงหน้าอกพร้อมมีเลือดกระฉูด ดวงตาเหวินเจี้ยหยวนเบิกกว้างปากอ้าออกก่อนจะล้มตุ๊บลงพื้น มีดที่ซูอี้ขว้างไปนั้นไม่เพียงพอจะสังหารเขา แต่ครั้งนี้หวงเฉียนจอวินเป็นคนปลิดชีวิตของเหวินเจี้ยหยวน เนี่ยเป่ยอหูและผู้อื่นรอบตัวผงะไปเพราะไม่คิดว่าคนที่สังหารเหวินเจี้ยหยวนจะเป็นคนเช่นหวงเฉียนจอวิน แม้แต่ซูอี้ก็เลิกคิ้วให้กับเรื่องน่าตกใจนี้ไม่ได้ หวงเฉียนจอวินหายใจหอบแรงก่อนจะดึงมีดสั้นออกมาส่งผลให้เลือดพลันกระฉูดเลอะทั้งตัวเขาด้วย ถึงจะมีเลือดเปลือไปทั้งตัวเขาก็หาได้แยแสไม่สิ่งที่ทำต่อมามีเพียงก้มหน้าลงไม่กล้ามองไปที่ซูอี้และกล่าวเสียงแหบแห้ง พี่ซูข้าทำเกินเลยอีกแล้วซูอี้เพ่งมองเด็กหนุ่มใจเด็ดตรงหน้าก่อนจะเอ่ยคำไปล้างคราบเลือดออกจากหน้าเจ้าก่อนเถอะ หวงเฉียนจอวินตะลึงไปครู่หนึ่งคำกล่าวตอบอย่างไม่คาดคิดที่ซูจะกล่าวโทษข้าหรือไม่ ข้าก็แค่ไม่ต้องพูดอะไรข้าทราบแล้วซูอี้โบกมือตอบหวงเฉียนจอวินยิ้มรับก่อนจะรีบไปทำความสะอาด เจ้าหนุ่มหวงเฉียนจอวินช่างเหี้ยมโหดเด็ดเดี่ยวนักกล้าหาญกล้าได้กล้าเสียการลงมือครั้งนี้กระทำได้วิจิตรยิ่ง นี่เปรียบเสมือนตั๋วผ่านทางอันหนึ่งหากทำเช่นนี้ย่อมต้องได้รับการยอมรับจากคุณชายซู ในที่สุดเนี่ยเปยอหูก็ได้สติแต่ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าแต่เจ้าเด็กจอมกร่างคนนี้มีนิสัยใจคอเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ในสถานการณ์ยามนี้หากซูอี้ฆ่าเหวินจี้หยวนไปเขาก็จะเป็นคนที่ขัดแย้งกับตระกูลเหวินโดยตรงที่สุด ดังนั้นภายใต้สถานการณ์นี้การกระทำของหวงเฉียนจอวินก็เปรียบเสมือนเป็นการช่วยซูอี้ให้พ้นจากปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตโดยการนำตัวเองเป็นผู้แบกรับปัญหาแทน ถึงตระกูลเหวินจะทราบข่าวก็คงทำได้เพียงเกลียดหวงเฉียนจอวิน นี่เป็นราคาที่หวงเฉียนจอวินจะต้องแบกรับจากหนึ่งมีดที่แทงไป แต่ด้วยมีดเล่มนี้เองเขาก็ได้รับการยอมรับจากซูอี้โดยแท้จริง เนี่ยเปยอหูเป็นตาเฒ่าเจ้าเล่ห์มีหรือเขาที่จะไม่ทราบลับลมคมใน แม้กระนั้นตัวเขาก็ยังต้องประหลาดใจ หากถามตนเองต่อให้เป็นเขาและต้องตัดสินใจเช่นเดียวกันเขาคงจะลังเลไม่เด็ดขาดถึงเพียงนี้ เนี่ยเปยอหูประสานมือพร้อมกล่าวคำคุณชายซูที่นี่คือสำนักแพทย์ซิ่งหวงเหวินเจี้ยหยวนมาที่นี่และมีหลายคนรู้เห็นบัดนี้ทั้งเขาและผู้ติดตามตกตายที่นี่หมดสิ้นเรื่องนี้คงปิดบังได้ยาก จากนั้นเขากล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดอย่างไรก็ดีท่านอย่าได้กังวลข้าจะหาทางแก้เรื่องนี้ให้ ตัวตนของเหวินเจี้ยหยวนนั้นไม่ธรรมดาเขาเป็นบุตรสายตรงของเหวินฉางชิงด้วยตัวตนและอำนาจของเนี่ยเปยอหูนั้นการจะแก้ปัญหานี้ได้เขาก็ต้องเผชิญปัญหามากมาย แต่อย่างไรเขาก็เห็นดีด้วยเหตุผลนั้นง่ายมากเพราะเบื้องหลังเขามีเจ้าเมืองฟู่ซานและเบื้องหลังฟู่ซานก็มีนายเหนือแห่งเขตปกครองหลิงเหยา ซูอี้เก็บดาบใส่เข้าฝักและกล่าวอย่างเป็นกันเองว่าไม่ต้องลำบากแต่อย่างใดหากเหวินฉางชิงสอบถามให้บอกไปว่าคนพวกนี้ตายไปเพราะฝีมืออู่รั่วชิวจากพรรคมารหยิน กล่าวคือการโยนหม้อร้อนให้ผู้อื่น นับเป็นเรื่องดีที่เหวินฉางชิงทราบเรื่องอู่รั่วชิวพร้อมอะไรบางสิ่งที่อยู่ในลานบ้านแห่งนี้อยู่ก่อนแล้ว หากโยนเรื่องการตายของบุตรชายเขาให้แก่อู่รั่วชิวและพรรคมารหยินก็คงจะไม่มีผู้ใดนึกสงสัยอะไร พรรคมารหยินอู่รั่วชิวเนี่ยเป่ยอหูตะลึงเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เคยได้ยินชื่อพรรคนี้รวมทั้งอู่รั่วชิว ซูอี้ตระหนักนึกขึ้นได้ว่าจำเป็นต้องอธิบายเรื่องราวให้กระจ่างเขาจึงอธิบายกล่าวบอกเรื่องของอู่รั่วชิวที่เลี้ยงแมลงปีศาจในลานบ้านแห่งนี้โดยคร่าวออกไป น่าทึ่งนัก นี่นอเป๋ยอหูพอได้ทราบพลันต้องปรบมือชื่นชม หากหม้อร้อนนี้ถูกโยนให้อู่รั่วชิว นั่นก็เหมาะสมอย่างไม่ต้องสงสัย ซูอี้ไตร่ตรองดู ผู้บัญชาการเนี่ยอย่าลืมบอกเจ้าเมืองฟู่ด้วยว่าให้ตรวจดูว่ามีบ้านที่มีผีสิงที่คล้ายกันนี้ในส่วนอื่นของเมืองหรือไม่ เพราะหากอู่รั่วชิวตายและไม่มีใครเลี้ยงแมลงปีศาจพวกนั้น พวกมันจะพร้อมนำหายนะมาสู่ทุกชีวิตในเมือง เนี่ยเป่ยอหูรู้สึกมีแรงใจก่อนจะประสานมือคารวะตอบรับ คุณชายซูเป็นผู้มีจิตใจอันงดงาม ข้าจะถือเรื่องนี้เป็นความสำคัญลำดับแรก จากนั้นเขาหันไปมองเหล่าทหารผู้คุ้มกันและกล่าวอย่างเคร่งขรึม ไปเก็บกวาดศพในลานบ้านเสียจะวิธีไหนก็ช่างอย่าให้เหลือเบาะแสที่ไม่พึงประสงค์ต่อคุณชายซูเป็นอันขาด ทราบหรือไม่ ขอรับ กลุ่มทหารรับคำสั่งพร้อมลงมือ พวกเขาทำงานรับใช้ในจวนเจ้าเมืองตลอดทั้งปี เป็นมือดีที่เคยชิมเลือดเปื้อนคมดาบ และมีประสบการณ์โชกโชนในการสสางเรื่องราวเหล่านี้ เมื่อหวงเฉียนจอวินทำความสะอาดคราบเลือดบนร่างกายเรียบร้อยและกลับมา เขากลับได้เห็นว่าลานบ้านนั้นสะอาด ร่างของเหวินเจี้ยหยวนและผู้อื่นหายไปหมดแล้วราวกับระเหยหายไปในอากาศ แม้กระทั่งรอยเลือดที่อยู่บนพื้นก็ถูกชำระล้างไปจนไม่เหลือร่องรอย หวงเฉียนจอวินอดแปลกใจไม่ได้กระทั่งพูดบ่น ท่านผู้บัญชาการเนี่ยเหตุใดข้าจึงรู้สึกว่าทหารคุ้มกันเหล่านี้ของหน่วยท่าน เคยรับมือกับเรื่องเช่นนี้ไม่น้อยกว่าครั้งหนึ่งแล้ว เนี่ยเป่ยอหูตอบกลับเสียงราบเรียบ ก็แค่เพียงทักษะทำลายหลักฐานเรื่องราวอันง่ายดายเช่นนี้ข้าไม่อยากจะคุยโอ้อวด แต่ทว่าหากเป็นคนของข้าจัดการสสางที่เกิดเหตุ ต่อให้เป็นตระกูลหวงของเจ้าส่งคนมา ก็ไม่มีทางพบเจอแม้เพียงเบาะแส สิ้นคำกล่าวเขาหันมองยังทหารคุ้มกันคนหนึ่งพร้อมกล่าวคำ ทุกคนทราบดีว่าเรื่องวันนี้ควรทำเช่นไรใช่หรือไม่ ทหารคุ้มกันทุกคนต่างหัวเราะเบาตอบรับ หนึ่งในนั้นเอ่ยคำ นายท่านมีกฎแต่โบราณว่าเอาไว้หากท่านเชิญพวกเราเหล่าพี่น้องดื่มเหล้า3 ครั้ง เหล่าพี่น้องก็สัญญาว่าจะหุบปากไว้เสมือนไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เนี่ยเป่ยอหูพยักหน้าเหล้า3 มื้อมาได้ทุกเมื่อ หลังจากเอ่ยจบซูอี้หันมองยังหวงเฉียนจอวิน หวงเฉียนจอวินรีบเอามือทาบอกอย่างรู้ความ พี่ซูวางใจข้าจะจัดการเอง เนี่ยเป่ยอหูอดหัวเราะไม่ได้ ซูอี้พูดเปรยท่าทีกล่าวบอกหวงเฉียนจอวินให้เลี้ยงสุราแขกเช่นนี้ แสดงให้เห็นว่าซูอี้ยอมรับและวางใจให้หวงเฉียนจอวินจัดการอย่างไม่ต้องสงสัย เท่านี้ก็มากพอแล้ว หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเนี่ยเป่ยอหูเอ่ยคำแนะนำเสียงเบา คุณชายซูข้าส่งคนไปเชิญเหวินฉางชิงมาแล้ว ไว้ท่านมาดูหลังจากนั้นจะดีกว่า ซูอี้พยักหน้า เมื่อเวลาไหลผ่านไป ผ่านไปหนึ่งก้านธูปคนกลุ่มหนึ่งก็รีบมาที่ด้านนอกประตูลานบ้าน คนที่นำมามีหน้าขาวซีดแววตาหมองหม่นเขาคือเหวินฉางชิงผู้อาวุโสลำดับสองในสาขาหลักตระกูลเหวิน กระนั้นแล้วขณะนี้คิ้วของเขาขมวดมุ่นวิตกทันทีที่ก้าวเข้ามาในลานบ้านเขากล่าวคำด้วยท่าทีเคร่งเครียดผู้บัญชาการเนี่ยบุตรชายข้ากับผู้คนของข้าอยู่ที่ใด เนี่ยเปยอหูแสดงสีหน้าเศร้าโศกพร้อมกล่าวออกด้วยเสียงแหบแห้งน้องฉางชิงตอนที่ข้ามาถึงบุตรชายของเจ้ากับผู้คนถูกวางยาเสียชีวิตหมดแล้ว ว่าอะไรนะเหวินฉางชิงประหนึ่งถูกฟ้าผ่าดวงใจแตกเป็นเสี่ยงมันเป็นใคร ใครฆ่าลูกชายข้าท่าทีนั้นเกรี้ยวกราดก่อนจะเหลือบมองทุกคนในลานบ้านเป็นความโกรธประหนึ่งสัตว์ร้ายที่พร้อมกัดกินผู้คน เขามีบุตรชายอยู่สองคนเหวินเจี้ยหยวนเป็นบุตรชายคนโตและอยู่ในวัยอันสำคัญเหวินฉางชิงจึงทุ่มเทความพยายามทั้งหมดในการปลุกปั้นเหวินเจี้ยหยวน เขากระทั่งเคยคิดที่จะส่งเหวินเจี้ยหยวนไปฝึกยังสำนักดาบชิงเหอ แต่ผู้ใดกันคาดคิดว่าบุตรชายของเขาจะด่วนจากไป น้องฉางชิงข้าเสียใจกับความสูญเสียด้วยท่าทีเนี่ยเปยอหูยิ่งดูโศกเศร้ากระทั่งถอนหายใจไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าที่นี่มีปีศาจร้ายซ่อนตัวอู่รั่วชิวนักพรตเต๋าจากพรรคมารหยินช่างเลวร้ายใช้แมลงปีศาจกลืนกินซากศพของบุตรชายเจ้าและผู้ใต้บัญชา อู่รั่วชิวอู่รั่วชิวใบหน้าเหวินฉางชิงเปลี่ยนไปอย่างรุนแรงกระทั่งเส้นเลือดตรงหน้าผากปูดออกมาไอ้นักพรตเต่าพเนจรคนนี้ข้าเคยถือมันเป็นดังสหายคนหนึ่งกระนั้นกลับกล้าสังหารบุตรชายข้า แต่แล้วเขากลับมองไปยังซูอี้ราวกับนึกอะไรขึ้นได้คำจึงกล่าวออกไม่จริงเจ้าคนพิการนี่อาศัยที่นี่เมื่อคืนนี้แต่กลับไม่ถูกปีศาจสังหารตกตายเหตุใดบุตรชายข้าจึงตกตายได้ ใบหน้าเขาเปี่ยมด้วยโทสะราวสังเกตถึงสิ่งผิดสังเกตขึ้นได้ อย่างไรก็ตามเมื่อได้ยินประโยคนี้เนี่ยเปยอหูสีหน้าแปรเปลี่ยนฉับพลันพร้อมกล่าวออกด้วยท่าทางประหลาดใจว่าน้องฉางชิงเจ้าไม่เพียงแต่จะรู้จักอู่รั่วชิวที่มีพลังมารแต่เจ้ายังรู้ว่าบ้านผีสิงหลังนี้มีอันตรายด้วยหรือ ทหารคุ้มกันจากจวนเจ้าเมืองที่อยู่ใกล้ๆส่งเสียงอื้ออึงอย่างพร้อมเพรียงกันก่อนจ้องไปที่เหวินฉางชิงและถามเสียงดัง เหวินฉางชิงเจ้ากล้าดีอย่างไรปล่อยให้พวกพรรคมารมาสร้างปัญหาที่นี่ ไม่นึกเลยคนตระกูลเหวินจะทำสิ่งชั่วร้ายโดยพลการเรื่องนี้ไม่อาจให้อภัย ตระกูลเหวินกับอู่รั่วชิวผู้ฝึกวิชามารแห่งพรรคมารหยินได้ร่วมมือกันก่อความวุ่นวายเรื่องนี้ต้องรายงานต่อเจ้าเมืองฟู่ซาน ความเจ็บปวดที่สูญเสียบุตรชายทำให้เหวินฉางชิงโกรธจนลืมตัวกระนั้นเมื่อถูกตำหนิและไล่เรียงสอบถามเขากลับตัวสั่นประหนึ่งมีผู้อื่นราดน้ำเย็นใส่ท่าทีกลายเป็นสงบลง เขาสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนอธิบายด้วยใบหน้าบูดเบี้ยวท่านผู้บัญชาการเนี่ยหากข้าสมคบคิดกับอู่รั่วชิวจริงแล้วเขาจะสังหารบุตรชายข้าทำไม เรื่องนี้พูดไปอาจไม่เหมาะสมแต่บางทีระหว่างพวกเจ้าทั้งสองมีเรื่องบาดหมางบางอย่าง เนี่ยเปยอหูกล่าวตอบเย็นชาเอาเป็นว่าจงไปที่จวนเจ้าเมืองกับข้าก่อนให้ท่านเจ้าเมืองฟู่ซานตัดสินถูกผิดเราจะได้กระจ่างว่าผู้ใดบริสุทธิ์ เหวินฉางชิงตัวแข็งเทื่อใจของเขาเต้นไม่เป็นจังหวะแต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจได้เนี่ยเปยอหูพลันโบกมือเชิญร่วมทางไปยังจวนเจ้าเมืองกับข้า พบเห็นดังนี้หวงเฉียนจอวินที่คอยรับชมด้วยอาการตื่นเต้นอดไม่ได้ที่จะต้องหายใจเข้าลึก เขาเคยเห็นคนต่ำทรามมากมายแต่ไม่เคยเห็นผู้ใดต่ำทรามเท่าเนี่ยเปยอหู ไม่เพียงแต่อูรั่วชิวและพรรคมารหญิงที่โดนใส่ความแต่เนี่ยเปยอหูยังฉวยโอกาสใส่ความเหวินฉางชิงให้พ้นทาง ช่างโหดเหี้ยมร้ายกาจจนน่าขนลุกหากเรื่องไปถึงจวนเจ้าเมืองด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าเมืองฟู่ซานและซูอี้ก็เกรงว่าเหวินฉางชิงคงถึงคราวจบสิ้น เหล่าทหารประจำจวนเจ้าเมืองก้าวออกมาสายตาล้วนจับจ้องเหวินฉางชิง เหวินฉางชิงแน่นอนสัมผัสได้ถึงความผิดวิสัยจึงเริ่มแสดงท่าทีตื่นตระหนก ผู้บัญชาการเนี่ยท่านสัมพันธ์ใกล้ชิดตระกูลเหวินดังนั้นย่อมรู้แก่ใจดีว่าข้าเหวินฉางชิงไม่ใช่คนเลวทรามต่ำช้า เหวินฉางชิงสูดหายใจลึกกล่าวคำหนักแน่นเมื่อครู่ข้าแค่ใจร้อนรนทนไม่ไหวเพราะความสูญเสียข้าจึงพูดจาเลือนได้โปรดเข้าใจข้าด้วยเถิดผู้บัญชาการเนี่ยเปยอหูนิ่งเงียบครู่หนึ่งก่อนเอ่ยน้องฉางชิงหากเจ้าต้องการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจง่ายดายนักเพียงทำสิ่งเดียว สิ่งใดกันเหวินฉางชิงถามใช้อำนาจของตระกูลเหวินร่วมมือกับจวนเจ้าเมืองสืบเบาะแสเรื่องอู่รั่วชิวเราจะปล่อยให้คนชั่วช้าเช่นนั้นนำพาความเดือดร้อนมาให้ชาวเมืองมิได้เด็ดขาดข้าเชื่อว่าท่านเจ้าเมืองต้องการเช่นนี้ไม่ต่างกันวาจาเนี่ยเปยอหูดังก้องกังวาน นั่นไม่มีปัญหาเลยเหวินฉางชิงไม่รีรอความเคืองแค้นฉายชัดบนสีหน้ากัดฟันกล่าวเขาฆ่าลูกข้าข้าแทบรอฉีกเนื้อแล่หนังของเขาไม่ได้วางใจเถิดเรื่องการสืบสวนอู่รั่วชิวและพรรคพวกของมันตระกูลเหวินของข้าจะรับผิดชอบเอง เมื่อได้รับคำตอบนี้ท่าทีขึงขังของเนี่ยเปยอหูผ่อนลงก่อนจะโบกมือให้คนใต้บัญชาการถอยกลับไปและเอ่ยคำน้องฉางชิงข้ามีคำหนึ่งที่ไม่รู้ว่าสมควรพูดดีหรือไม่ เหวินฉางชิงตอบรับผู้บัญชาการเนี่ยโปรดเอ่ยให้ชัดเจนเถิด เจ้ารู้ว่าบ้านหลังนี้อันตรายทว่าไม่เตือนคุณชายซูหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปเกรงว่าจะถูกติฉินนินทาได้ เนี่ยเปยอหูบอกคนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคงนึกว่าตระกูลเหวินของเจ้าต้องการใช้วิธีนี้ในการกำจัดคุณชายซู เหวินฉางชิงหน้าเปลี่ยนสีเขาเร่งรีบว่าปฏิเสธจะเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร ข้าเหวินฉางชิงไม่ใช่คนที่ไร้ยางอายถึงขนาดทำเรื่องเลวช้าสามัญเช่นนั้นได้ เนี่ยเป่ยอหูเตือนด้วยท่าทีจริงจังข้าจะรายงานทุกคำพูดของเจ้าแก่ท่านเจ้าเมืองฟู่ซานนอกจากนี้ข้าขอพูดเสียมารยาทต่อไปหากมีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นในระหว่างที่คุณชายซูอยู่ที่นี่ตระกูลเหวินจะไม่มีทางรอดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยลำดับแรกไปได้ เหวินฉางชิงมุมปากกระตุกฝืนยิ้มเจือนกล่าวตอบรับไม่ต้องเป็นกังวลผู้บัญชาการเนี่ยเป่ยอหูพยักหน้าจากนั้นหันกลับไปมองซูอี้อย่างเรียบเฉยก่อนโบกมือเช่นนั้นข้าขอตัวลาก่อน เขากลับไปพร้อมกับกลุ่มทหารของจวนเจ้าเมืองเหวินฉางชิงยืนเงียบอยู่เนิ่นนานก่อนจะพลันหันมามองซูอี้ท่าทางทอมึงถึงกราดเกรี้ยวถามเสียงแข็งเล่ามาเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น ซูอี้ตอบอย่างใจเย็นบุตรชายท่านมาที่นี่ก่อนข้าจะกลับมาเป็นช่วยยามข้าจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นได้อย่างไร อันที่จริงข้าเองก็อยากจะถามเจ้าเช่นกันข้าเป็นผู้ดูแลสำนักแพทย์ซิ่งเหอแล้วเหตุใดบุตรชายเจ้าจึงมาที่นี่ เหวินฉางชิงหน้าเสียไปชั่วขณะคำกล่าวนี้มีเหตุผลและทำให้เขาไม่อาจถามไถ่สิ่งใดได้อีก เขายกมือชี้หน้าซูอี้ด้วยความเย่อหยิ่งเอ่ยชัดถ้อยชัดคำข้าต้องรู้แจ้งเรื่องนี้ให้ได้ อย่าให้ข้ารู้ว่าเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เชียว สิ้นคำจึงหันหลังกลับไปพร้อมผู้ติดตามเมื่อเห็นร่างลับตาไปหวงเฉียนจอวินกล่าวชื่นชมวิธีการของผู้บัญชาการเนี่ยช่างน่าเกรงขาม ซูอี้เหลือบมองเขากล่าวคำถึงอย่างไรการใช้อำนาจและแผนสมคบคิดยังคงมีร่องรอยหากมีผู้มีฝีมือแก่กล้ามาที่นี่และใช้เคล็ดวิชาลับสืบเสาะคงสามารถคาดเดาเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเห็นอีกฝ่ายนิ่งเงียบไปซูอี้เกรงว่าหวงเฉียนจอวินจะไม่เข้าใจจึงว่าสำทับหากเจ้าต้องการแข็งแกร่งขึ้นในภายภาคหน้าเจ้าจะเอาแต่ทำตามใจตนไม่ได้ หวงเฉียนจอวินชะงักก่อนเอ่ยแข็งขันถูกของพี่ซู เขาปลาบปลื้มใจนักพี่ซูสั่งสอนตักเตือนเขาช่างเป็นมงคลเหลือเกินรุ่งเช้าพรุ่งนี้เจ้าไปรอข้าที่ป่าหม่อนที่อยู่ห่างไป10 ลี้ทางเหนือของแม่น้ำต้าฉางนอกเมืองซูอี้ออกคำสั่งและหันหลังเดินกลับเข้าห้องไป สำหรับเขาทุกสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นล้วนไร้แก่นสารและไม่ควรค่าแก่การใส่ใจแม้แต่น้อย ริมแม่น้ำต้าฉางนอกเมืองป่าหม่อนพี่ซูจะทำอะไรกันหวงเฉียนจอวิงงุนงงก่อนพลันสะบัดศีรษะไม่คิดมากอีกรีบเดินทางกลับ เขาฆ่าเหวินจี้หยวนด้วยมือตนจำเป็นต้องแจ้งให้หวงอวินชงพ่อของเขาทราบเรื่องโดยด่วน บ้านพักหลังสำนักแพทย์นี้ถูกซ่อมแซมปรับปรุงจนน่าอยู่เงียบสงบ แสงอาทิตย์ส่องผ่านร่มไม้กิ่งไม้ต้นแคฝรั่งคล้ายร่มคันใหญ่บดบังแสงแดดทั่วบริเวณบ้าน หวงเฉียนจอวินกลับไปไม่นานหูเฉวียนอูกวางปินและคนอื่นๆจากสำนักแพทย์แวะเวียนมาเยี่ยมเยือนเมื่อเห็นซูอี้ปลอดภัยดีพวกเขานึกโล่งใจทยอยก่อนกลับไปทีละคน ภายในห้องซูอี้นั่งสบายอารมณ์ข้างโต๊ะถือดาบสุดแดนดินไว้ตรงหน้าเฝ้ามองมันอย่างเงียบงัน บัดนี้ดาบได้ฆ่าชีวิตผู้คนไป8 คน ตัวดาบสีนิลกลับยังคงเงาวับไม่เปื้อนคราบเลือด ทว่าคมดาบนั้นปรากฏร่องรอยความร้ายกาจ ถึงอย่างไรดาบนี้ก็ยังไม่ใช่ศาสตราวิญญาณ มีช่องว่างในการเติบโตและพัฒนาน้อยนัก แต่การนำมาใช้แก้ขัดไปก่อนเป็นระยะเวลาสั้นๆก็พอไหว ซูอีวางดาบลงหลังจากนั้นหันไปมองน้ำเต้าเก็บวิญญาณที่แขวนไว้ข้างโต๊ะ คล้ายสัมผัสได้ถึงสายตาของซูอี้ เสียงแผ่วเบาของชิงหวานดังลอดออกมาจากน้ำเต้า ท่านปรมาจารย์ท่าน ท่านมีอะไรให้ข้ารับใช้หรือไม่เจ้าคะ เสียงที่ได้ยินนุ่มนวลชวนอ่อนใจ อ่อนหวานราวใบไม้ผลิดังขึ้น ออกมาเถิดข้ามีเรื่องพูดคุยกับเจ้า ซูอี้เคาะโต๊ะเบาๆมีวิธีที่จะจัดการกับเรื่องของชิงหวานแล้ว กลุ่มควันสีขาวล่องลอยออกมาจากน้ำเต้า ร่างชดช้อยของชิวหวานปรากฏขึ้น รูปลักษณ์ของนางตราตรึงใจในชุดสีแดงชาติ ดวงตากลมโตบนใบหน้างดงามของเด็กสาวฉายแววสั่นระริก ก้มหน้าลงเล็กน้อยอย่างหวาดกลัว ซูอี้เอ่ยขึ้น ข้ามีทางเลือกให้เจ้าสองทางทางแรกเมื่อข้าสำเร็จวิถีต้นกำเนิดข้าจะช่วยปล่อยเจ้าให้เป็นอิสระ มือชิงหวานกำชายเสื้อผ้าตนแน่น ถามเสียงค่อย หนทางที่สองเล่าเจ้าคะ หนทางที่สองง่ายดายนักเจ้ากับข้ามาทำข้อตกลงกัน ซูอี้ลูบคางพลางมองหน้านาง ข้าจะถ่ายทอดวิชาให้เจ้าเจ้าจะได้เข้าสู่เส้นทางการบ่มเพาะของภูตผี แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าอย่างหนึ่ง ท่านต้องการให้ข้าสัญญาอะไรหรือเจ้าคะ นางเงยหน้าใบหน้าอวบอิ่มพอเหมาะงดงามเต็มเปี่ยมความคาดหวัง ซูอี้ตอบกลับเสียงเรียบ เจ้าจะต้องสละตนเป็นเตาหลอมให้ข้า และเมื่อใดที่ข้าเข้าสู่ขั้นวิถีที่สามหรือก็คือวิถีวิญญาณเจ้าจะต้องมาเป็นคู่บำเพ็ญเพียรให้กับข้าด้วย การฝึกตอนมีอยู่4ลำดับขั้น1คือวิถียุทธ2คือวิถีต้นกำเนิด3คือวิถีวิญญาณและ4คือวิถีลึกล้ำแต่ละวิถีมีหลากหลายขอบเขตในวิถีวิญญาณมีอยู่3ขอบเขตในบรรดาขอบเขตทั้ง3ขอบเขตแรกเรียกว่าแปรเปลี่ยนวิญญาณ เพื่อก้าวผ่านขอบเขตดังกล่าวผู้บ่มเพาะจำเป็นต้องแปรสภาพพลังงานของตัวเองโดยการผสานหยินและหยางเกิดเป็นต้นกำเนิดวิญญาณ จากประสบการณ์การฝึกตนในชาติก่อนของซูอี้หากเขาต้องการแข็งแกร่งกว่าชาติที่แล้วเมื่อถึงขอบเขตแปรเปลี่ยนวิญญาณการเลือกใช้วิธีบำเพ็ญเพียรแบบคู่จะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แน่นอนว่าแม้ไม่ทำเช่นนั้นซูอี้ก็ย่อมมีหนทางอื่นเช่นกันเพียงแต่ต้องใช้ความพยายามและมองหาโอกาสมากขึ้นกว่าเดิม ป.เป็นคู่บำเพ็ญเพียรหรือเจ้าคะชิงหวานเริ่มเอ่ยตะกุกตะกักสีหน้าซีดขาวโปร่งใสพลันแดงระเรื่อราวถูกไฟลน ขนตากระพือแผ่วเบาก้มหน้าแทบจมอกท่าทางเขินอายเกินทน ทว่าซูอี้กลับดูไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย เอ่ยขึ้นต่อเสียงเรียบ ใช่หากเจ้าตกลงเมื่อถึงเวลาข้าจะสอนยอดวิธีการบำเพ็ญเพียรคู่ให้ ไม่เพียงแต่เจ้าจะไม่สูญเสียสิ่งใดเลย เจ้ายังจะแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมอีกต่างหาก ซูอี้เงียบไปชั่วขณะก่อนเอ่ยคำต่อ แน่นอนว่าหากเจ้าไม่ต้องการเช่นนั้น เจ้าสามารถปฏิเสธข้าได้ข้าไม่เอาเปรียบผีตัวเล็กๆอย่างเจ้าหรอก หากเป็นในชาติก่อนถ้าเขาเอ่ยว่าต้องการหาคู่บำเพ็ญเพียร เกรงว่าเหล่าเทพธิดาหรือบุตรีสวรรค์ทั้งหลายคงมาเสนอตัวถึงหน้าตำหนักราวแมลงเม่าบินเข้ากองไฟ การได้ฝึกตนกับซูเสวียนจอวินอย่างเขา นับเป็นพรแสนประเสริฐสำหรับสตรีผู้ฝักใฝ่ในเส้นทางแห่งการฝึกฝน ซูอี้ไม่สนใจว่าชิงหวานจะเข้าใจเรื่องนี้หรือไม่ อย่างไรเสียเขายังห่างไกลจากการฝึกในขอบเขต แปรเปลี่ยนวิญญาณ เจ้าไม่ต้องรีบให้คำตอบข้าก็ได้ ซูอี้ว่าพลางลุกขึ้นจะเดินออกไป ชิงหวานมีท่าทีประหม่าท่านปรมาจารย์หวานเอ๋อหวานเอ๋อตัดสินใจได้แล้ว โอ้ ซูอี้เลิกคิ้วขณะถามขึ้น เจ้าเลือกทางใดเล่า ทางที่สองเจ้าค่ะ ซุ้มเสียงนางเล็กอู้อี้ไม่ต่างกับเสียงแมลง แทบฟังไม่ได้ยินสีหน้าแดงก่ำดั่งไฟไม่กล้าสบตาซูอี้ ซูอี้ไม่เข้าใจนักนางเป็นเพียงแค่ผีเหตุใดจึงเขินอายเพียงนี้ เมื่อครุ่นคิดแล้วจึงกล่าว เมื่อเจ้าเลือกแล้วจะกลับตัวไม่ได้อีกเข้าใจหรือไม่ ชิงหวานใจเต้นระรัวเผยท่าทีหวั่นใจชัดแต่หลังจากสูดหายใจลึกหลายครั้ง นางตอบอย่างเหนิยมอาย หวานเอ๋อเข้าใจเจ้าค่ะ ซูอี้ว่าสำทับ แม้ข้าจะถ่ายทอดวิชาและสั่งสอนการฝึกตนให้เจ้า แต่เจ้าไม่ถือเป็นศิษย์ของข้าและเจ้าห้ามทำตัวเป็นศิษย์ของข้าเด็ดขาด เข้าใจหรือไม่ หวานเอ๋อเข้าใจเจ้าค่ะ ชิงหวานพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย ซูอี้ใคร่ครวญครู่หนึ่งก่อนนะว่าเสริม แม้ต่อไปเจ้าและข้าจะเป็นคู่บำเพ็ญเพียรกัน ทว่าเจ้าหาใช่ภรรยาหรือคนรักของข้าไม่ ข้าไม่มีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตเจ้า เข้าใจหรือไม่ ชิงหวานนิ่งงันตอบรับเสียงอ้อมแอม ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เจ้าค่ะหวานเอ๋อไม่กล้าเรียกร้องเรื่องนี้ ซูอี้พยักหน้าพึงพอใจออกปากบอก ข้าจะให้เวลาเจ้าคิดอีกวันหากเจ้าไม่คิดเปลี่ยนใจข้าจะสอนการฝึกตนแก่เจ้า สิ้นคำจึงลุกขึ้นและเปิดประตูเดินออกไป ได้เวลาเที่ยงเขาหิวและต้องหาอาหารเติมท้องเสียก่อน ส่วนความคิดของผีสาวนั้นเขาคร้านจะใส่ใจมิใช่ว่าเขาใจดำหรือเลือดเย็น ทว่าด้วยผ่านร้อนผ่านหนาวมานับแสนปีในชาติก่อน เขาเห็นนางเป็นเพียงเด็กน้อยคนหนึ่งเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นแม้เขาจะใช้ชีวิตมาเนิ่นนานแต่เขาไม่เคยคิดใส่ใจเรื่องรักใคร่ระหว่างชายหญิงเลยสักครา